สวัสดีค่ะ Lisa Healing หกสิบแปด Channel นะคะ Channel ที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกๆนะคะ ก็ก่อนอื่นผู้อ่านนะคะจากจะขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็สปปลาวนะคะ ที่คอยคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้กำลังใจกันนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ คอมเมนต์จาก จาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ที่เข้าไปติดตาม Fire Freely Podcast นะคะ อืม ต้องบอกว่าคอมเมนต์ของคุณสร้างกำลังใจให้กับผู้อ่านมากๆเลยนะคะ คือช่องช่องนั้นนะคะ เป็นช่องที่เพิ่งเริ่มทำมาใหม่ แล้วก็อาจจะมีคนดูน้อย ผู้อ่านเองก็ยังไม่ค่อยทำเวลา เอ่อ ไม่ค่อยมีเวลาทำพอดแคสต์ลงช่องสักเท่าไหร่ แต่ก็ขอบคุณมากๆเลยที่มีคนเห็น เอ่อ คุณค่าของผลงานที่เราทำไปนะคะ ถึงแม้จะเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์แค่หนึ่งคอมเมนต์นะคะ หรือสองคอมเมนต์ก็แล้วแต่ ผู้อ่านก็ต้องขอบคุณพวกคุณมากเลยที่อุตส่าห์ เอ่อ เข้าไปดู เข้าไปติดตาม เอ่อ ขอบคุณมากที่คอย support กันนะคะ กำลังใจของคุณ คอมเมนต์ของคุณ เอ่อ สร้าง สร้างเขาเรียกว่า มันเป็นการส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อ่านเช่นกันนะคะ มันทำให้ผู้อ่านรู้- รู้สึกอยากจะทำสิ่งสิ่งนี้ต่อไป อยากจะทำงานที่มันให้พลังงานบวกๆกับพวกคุณ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ สร้างกำลังใจให้กับพวกคุณต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืม วันนี้ก็เลยอยากจะทำหัวข้อดีๆนะคะ คือไม่- ไม่รู้คนอื่นจะมองยังไงเนาะ แต่ว่าผู้อ่านมองว่าหัวข้อนี้มัน มันน่าจะเป็นหัวข้อดีๆ หัวข้อน่ารักน่ารักนะคะ ก็หัวข้อในวันนี้คือใครที่กำลังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ ก็เขาเฝ้ามองเพราะอะไร เขา เขาก็คงสนใจในตัวคุณนะคะ หรืออาจจะแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะคะว่าใครคนนั้นเป็นใครนะคะ ที่เขาคอยเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ โอเค ผู้อ่านมี เอ่อ กองไพ่มาให้คุณเลือกทั้งหมด สาม กองไพ่นะคะ วันนี้ เอ่อ กองไพ่แรกนะคะ สีเขียวนะคะ เอ่อ The Muse Tarot นะคะ กองไพ่ที่สองนะคะ สีดำๆนี้นะคะ The Light Seer Tarot นะคะ แล้วก็กองสุดท้ายสีเหลืองนะคะ The Good Karma Tarot นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ทำสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาของคุณนะคะ และถ้าเลือกได้แล้ว คุณสามารถลองไปคลิกเลือกทางสแตมป์ที่ผู้อ่านจัดทำไว้ให้ในช่อง description ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่นี้นะคะ The Muse Tarot นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะว่า ใครนะที่เฝ้ามองคุณอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ อืม มาดูกันก่อนว่าเขาเป็นใครนะคะ ใครที่เฝ้ามองคุณอยู่ตอนนี้ อาจจะมองอยู่ที่ไกลๆ หรืออาจจะมองอยู่ในที่ทำงานโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ Justice Nine of Inspiration The Empress Page of Emotion Six of Materials อืม <laughs> ใครที่แอบมองคุณอยู่ มันต้องถามว่าคุณแอบมองใครอยู่ตอนนี้ <laughs> เพราะ Justice มากับ Six of Material ก็คือ Six of Pentacles นะคะ คือมันเป็นความเท่าเทียมความยุติธรรม เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าคุณแอบมองใคร เขาก็แอบมองคุณอยู่นั่นแหละ คุณสนใจใคร เขาก็สนใจคุณอยู่นั่นแหละ เป็นคนที่รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ อืม อาจจะเป็น ความเหมือนเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มชอบ เพิ่งเริ่มสนใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกดีๆที่ที่เกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานก็ได้นะคะ ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ คนคนนี้นะคะ มีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ เขาเรียกว่ามีมี มีบุคลิกที่ค่อนข้างพิเศษอะค่ะ คือดูเป็นผู้หญิงที่มีความอบอุ่น มี มีความเป็นแม่สูง แต่ก็แอบแฝงไปด้วยเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ดึงดูดใจคนนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ ดู ดู ดูร้อนแรง ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ดูอบอุ่น แต่ แต่ในความอบอุ่นนั้นมัน มันก็มีเสน่ห์บาดใจอะไรบางอย่างอยู่อะค่ะ อืม มันให้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างยุติธรรมนะคะ แบบใครให้มาเท่าไหร่เขาก็ให้คืนเท่านั้น คือเหมือนถ้าคุณทำดีกับเขา เขาก็ดีกับคุณ คุณร้ายกับเขา เขาก็ร้ายกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ คือให้มายังไงก็ ก็ให้กลับไปอย่างนั้น อืม เป็น อาจจะเป็นคนที่อาจจะดูเหมือนเหมือนกับคุณก็ได้นะคะ เอ่อ อาจจะ คือคุณกับเขาเนี่ยมี มี มี energy ของความคล้าย ความที่มีเคมีตรงกันนะคะ อาจจะชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน อาจจะมีบุคลิกอะไรบางอย่าง หรือมีความชอบอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันนะคะ ดูเข้ากันได้ ดูเป็นอะไรที่มันมีเคมีตรงกันนะคะ อืม แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่คุณน่าจะมอง มองว่าเขาเป็นคนที่โปรไฟล์ดีอะค่ะ เป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่ เอ่อ อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงก็ได้ ดู ดูเป็นคนที่พร้อมแล้วทุกอย่าง อืม ดูมีชีวิตที่เพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อืม คนคนนี้ดูแบบ เอ่อ ดู ดูเป็นคนที่มีบุคลิกที่ เขาเรียกว่า อืม แต่งตัวดี เอ่อ แต่งตัวหรู แต่งตัวแพง อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ถ้า ถ้าเป็นลักษณะทางกายภาพนะคะ เอ่อ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนแบบ มี เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อืม เป็นคนชัดเจนนะคะ เอ่อ กล้าได้กล้าเสีย เอ่อ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ อืม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเฝ้ามองคุณทำไม แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยก็คือเขา เขาก็ชอบคุณแหละ อืม เขาถึงได้มองคุณเนาะ เดี๋ยวมาเรามาดูเจาะลงไปดีกว่าว่าเขาเฝ้ามองคุณทำไมนะ เขามีเหตุผลอะไรถึงได้เฝ้ามองคุณอยู่ Seven of Inspiration Three of Inspiration Five of Material Muse of Emotion อืม <laughs> The Priestess อืม ทำไมเขาถึงเฝ้ามองคุณอยู่นะ อืม จริงๆต้องบอกว่าอย่างที่บอกเขามองคุณดูดีมากเลยนะ เขามองคุณแบบดู ดูอยู่ เขาเรียกว่าโปรไฟล์ดีๆอ่ะ เอ่อ มีความ อย่างที่บอกว่าคุณน่าจะ น่าจะเป็นคนที่ ทั้งคุณและเขาอ่ะ น่าจะเป็นคนที่ดูอบอุ่น ดูแบบใจดีใจเย็น อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คือการที่เขาเฝ้ามองคุณ เพราะว่า เอ่อ เหมือนคุณนะคะ คุณอาจจะเคยคุณอาจจะไปจุดประกายอะไรบางอย่างใน ในตัวเขานะคะ คนคนนี้อาจจะเคยผ่านความผิดหวังหรือผ่านความเจ็บช้ำอะไรมาบางอย่าง แล้วเหมือนพอเขาได้มารู้จักคุณเนี่ย มันเหมือนคุณได้ดึงเขาออกมาจากมุมมืดของชีวิตนะคะ คุณ คุณช่วยให้เขาแบบ เอ่อ ถ้าคนคนนี้นะคะ เคยผิดหวังในความรักมา มันเหมือนกับคุณมากระตุ้นให้เขาแบบอยาก อยากมีความรักครั้งใหม่อะค่ะ มันเหมือนกับ เอ่อ เขามองว่า ไม่ว่าเขาจะเคยผ่านเรื่องแย่ๆอะไรมาในเรื่องความรัก แต่เขามองว่า คุณเป็นคนที่ ทำให้เขาอยากจะที่จะ ลองรักอีกสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาแบบเขาชอบคุณมากนะเนี่ย เอ่อ Muse of Emotion ก็คือ King King of Cup อะ เขามีความรู้สึกแบบคุณ <laughs> แบบความรู้สึกแบบพุ่งออกมาเลย ล้นใจออกมาเลยอะ อืม ชอบคุณมาก แล้วก็ เอ่อ ดูแบบมัน มันมีอะไรบางอย่างที่ ที่ อะไรบางอย่างในตัวคุณอะที่มันดึงดูดเขาอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด เอ่อ มีเสน่ห์แบบน่าค้นหา อาจจะเป็นคนที่ดูลึกลับหน่อยๆ อืม มัน มันมีอะไรที่ดึงดูดเขาเข้าหาคุณมากๆค่ะ แต่ แต่ถ้ามองแล้วเนี่ย คือการที่เขามองคุณอะ เขา มันทำให้เขารู้สึกดี เขารู้สึกสบายใจ อืม เขารู้สึกชอบคุณมากๆแหละ เขาจึงได้เฝ้ามองคุณอยู่เนาะ อืม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle บ้างดีกว่าว่า อืม คนคนนี้นะ เอ่อ เขาเฝ้ามองคุณแล้วเนี่ย แล้วเขาอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า อืม อยากจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่า อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม อยากจะ action อะไรกับคุณไหมนะคะ หรือจะแค่เฝ้ามองเฉยๆ Engagement โอ้โห จริงจังเบอร์นั้น Free yourself Let your friend help you อืม เขามองว่าคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่เข้าถึงยากเนาะ สิ่งที่เขาอยากจะ action ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เขาอยากจะ commit กับคุณนะคะ เขาอยากจะเป็นแฟนคุณ เขาอยากจะ เอ่อ ขยับเลเวล อาจจะเป็น ถ้าคุณเป็นเพื่อนกันอยู่ หรือคุยคุยกันอยู่ เขาก็อยากจะเป็นคนที่ คือเป็นแฟน เป็นอะไรที่มัน มันมีการผูกมัดกันนะคะ เป็นแบบเปิดเผยต่อคนอื่นว่า เออ เราคบกันนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ดูเหมือนคุณน่าจะเป็นคนที่เข้าหาได้ยาก อาจจะมีเป็นคนที่ดูมีกำแพงหน่อยๆ หรือเป็นคนที่มีโปรไฟล์สูง แล้วแบบดูเขามองว่า อืม คุณ คุณน่าจะแบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง อาจจะอยาก อาจจะไม่อยากได้ใคร หรืออาจจะไม่อยากได้เขาก็ได้ แต่สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย เหมือนเขาจะเข้าทางเพื่อนคุณนะ เขาจะให้เพื่อนๆ เอ่อ เหมือนเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้อะไรประมาณเนี้ย อืม อันนี้คือสิ่งที่เขาจะ action เขาจะทำนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า เอ่อ นางฟ้ามีอะไรจะบอกกับคนที่เลือกกองนี้บ้างนะคะ You're ready อืม คุณพร้อมแล้ว พร้อมอะไรเอ่ย Yes <laughs> เอ่อ ก็ถ้าคุณนะคะก็ชอบเขา ซึ่งหน้าไพ่ออกมาว่าคุณชอบเขาเนาะ เหมือนที่เขาชอบคุณ เพราะมันเป็นอะไรที่ยุติธรรม เป็นอะไรที่แฟร์ๆ เอ่อ เป็นอะไรที่เท่าเทียมกัน อืม ไพ่บอกว่าคุณพร้อมแล้วนะ ถ้าแบบ ถ้าจะจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้า เอ่อ ถ้าคุณมีคำถามว่าใช่คนที่คุณนึกอยู่ในใจไหม ใช่ คำตอบคือใช่นะคะ แล้วคุณก็เหมือนคุณรู้อยู่แก่ใจแล้วแหละ เปิดมาขนาดนี้คุณน่าจะมองออกแล้วแหละว่าใครที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่ แล้วเขาก็จริงจังกับคุณมากนะคะ ถึงขั้นแบบอยากจะคอมมิตกับคุณเลย อืม คุณพร้อมแล้วแหละที่จะแบบ ถ้าจะ เหมือนถ้าจะ ถ้าจะแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ อืม โอเค ก็สำหรับคนที่เลือกกองไพ่นี้นะคะ ก็น่าจะมีเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่นี้นะคะ The Light Seer Tarot นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครกันนะที่เฝ้ามองคุณอยู่นะคะ เฝ้ามองจากที่ไกลๆหรือเปล่า หรืออาจจะอยู่ที่ทำงานเดียวกันหรือเปล่า อืม เรามาดูกันนะคะ ใครที่เฝ้ามองคุณอยู่ อาจจะส่องโซเชียลคุณก็ได้นะ Three of Swords โอ้ แฟนเก่าเหรอ Eight of Pentacles Strength คนที่มีความแตกต่างกัน Six of Wands Five of Cups อืม Energy คนเก่าขึ้นนะคะเอ่อคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว คนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็เหมือนมีเรื่องทะเลาะกัน หรืออาจจะมี เหมือนอาจจะเคยสร้างความเจ็บปวดให้กันและกันนะคะ ไม่คุณก็เขาเอ่อมีเรื่องบาดหมางใจกัน อืมอาจจะเคย เขาเรียกว่าเคยทุ่มเทให้กันและกัน เคยทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ว่ามันมีความแตกต่างอะไรบางอย่างระหว่างพวกคุณอาจจะแตกต่างด้านเชื้อชาติศาสนา เอ่ออายุนะคะ หรือว่า เอ่อเป็นเป็นความแตกต่างอาจจะเป็นชนชั้น หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าสถานะทางสังคมก็เป็นไปได้นะคะ อืม ดูแล้ว คุณน่าจะเคย เคยคบกันแหละอืมคนคนนี้อาจจะเคยคบกับคุณแล้วก็เลิกลากันไปนะคะ แต่ก็ยังคงไม่ลืมเลือนนะคะ ยังคงฝังจิตฝังใจกันอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคน เป็นคนเก่ง เป็นคนกล้า เป็นคนทำงานเก่ง หาเงินเก่ง แล้วก็มีบุคลิกที่โดดเด่นนะคะ ดูมีบุคลิกที่แข็งแรง อาจจะเป็นคนที่ ชอบเล่นกีฬาก็ได้นะคะ แล้วก็ มี energy ของราศีสิงห์เนาะ หรือก็ หรือคนธาตุไฟนะคะ จริงๆก็มีหลาย energy ค่ะ แต่ว่าที่เด่นชัดก็จะเป็นราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่ชอบที่จะ ชอบชัยชนะ ชอบเอาชนะ คือ เรียกว่าประสบเขาเรียกอะไร อุปสรรคอย่างหนึ่งระหว่างพวกคุณที่แบบที่เลิกลากันไปก็อาจจะเพราะว่าชอบเอาชนะกันก็ได้นะคะ เขาเองก็แบบชอบที่จะเอาชนะ อืมอาจจะแบบ เหมือนคุยกันไม่ลงรอยกันหรือ มีเรื่องที่แบบทะเลาะกันแล้วไม่ยอมกันก็เลยแบบต้องแบบห่างกันไปเลิกลากันไป เขาเองก็รู้สึกเศร้าเสียใจกับ ที่ที่ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบไปนะคะเนี่ยสามดาบมาใบแรกเลยเนี่ย อืม ดูแล้วแบบ คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันนั่นแหละค่ะที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่เขาก็ยังตัด ตัดคุณไม่ขาดนะเขายังเนี่ยเฝ้ามองคุณอยู่เลยแบบแต่มองด้วยอาการแบบว่าซึมเศร้าเลยเนาะแบบ อืม ก็ต้องบอกว่า เขารู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจมากๆนะคะคือเขามองคุณเขาก็ อาจจะดูแบบ หรือเขาเขาอาจจะมองว่าตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วแต่ว่าเขายังติดอยู่ในอารมณ์เศร้าอารมณ์แบบอะไรอย่างนี้อยู่อะค่ะเขายังเฝ้ามองชีวิตคุณอยู่เขายังเฝ้ามองคุณอยู่แบบ ในที่ไกลๆนะคะเหมือนแบบมองดูคุณประสบความสำเร็จในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนทำงานเก่งก็ได้นะคะ แล้วก็เขาเขาเฝ้ามองคุณดูแบบเออดูเข้มแข็งขึ้นดูแบบ ดูมีหน้าที่การงานที่ดี ดูประสบความสำเร็จในชีวิต ดู ดูแบบเป็นเขามองคุณในภาพลักษณ์ที่ดีมากค่ะ คุณคุณแกร่ง คุณเก่ง คุณมีความสามารถ นี่สิ่งที่เขามองนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเสียดาย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อืม แล้วเขาเฝ้ามองคุณอยู่เนี่ย เดี๋ยวมาขยายกันว่าเขาเฝ้ามองไปทำไม เขาเฝ้ามองคุณไปทำไมนะคะ Two of Cups อืม ก็ยังรักอยู่แหละ Nine of Wands Death and Rebirth King of Cups Seven of Pentacles อืม เขาเฝ้ามองคุณทำไม เขายังมี passion กับคุณอยู่อะค่ะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบไปแล้วนะคะ แต่เขาพูดง่ายๆคือเขายังรักคุณอยู่ เนี่ย Two of Cups มากับ King of Cups เนี่ย รักคุณอยู่มากๆเลย เขาอยากจะเหมือน อยากจะเริ่ม อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากจะทุ่มเท อยากจะสร้างความสัมพันธ์ หรือสร้างความรักขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือดูเขายังมีหวังนะคะว่าอยากจะอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอืมนี่คือเหตุผลนะคะว่าเขาเฝ้ามองคุณทำไม ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแล้วเขาคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย เขาจะ action อะไรไหม มาดูกันนะคะ เขาจะ action อะไรไหม สิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ โอ้เขาจะ action อะไรไหม Religion Factor อืมมีความแตกต่างกันชัดเจนนะคะ Deception <laughs> อืมมีการหลอกลวงด้วยเหรอ Free yourself อืมก็ bottom นะคะ let your friend help you อืมต้องบอกว่าคุณและเขามีความแตกต่างกันแน่นอนนะคะ อาจจะแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนา อายุวัฒนธรรมแตกต่างทางด้านสังคมนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับ อืม มันไม่ได้ เขาเรียกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า อืม เขายังไม่ได้เปิดเผยกับคุณอะสิ่งที่เขาอยากจะ action นะ คือเขาอยากจะเปิดเผยอะไรบางอย่างกับคุณ แต่เหมือนเขาก็กำลังแบบพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ อืม มันมีบางสิ่งบางอย่างแหละที่เขาบอกคุณไม่หมด แล้วเขาเองก็กำลังจะกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงอะไรที่แย่ๆในชีวิตตัวเองค่ะกำลังปรับปรุงชีวิตตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้นี่คือสิ่งที่เขาจะ action นะคะ คืออเขาอาจจะให้เพื่อน เป็นสื่อ หรือเขาอาจจะเข้าหา ทางเพื่อนคุณก็ได้นะคะ หรือติดต่อทางเพื่อนคุณให้แบบให้ช่วยให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นนะคะ อืม ก็นี่คือสิ่งที่เขาจะ action เนาะ แต่เหมือนเขาต้องสิ่งที่เขาจะ action เหมือนเขาจะ action กับตัวเองก่อนเนาะ ก่อนที่เขาจะแบบ เข้ามาหาคุณ อืม แต่เขา มันมี energy ของความอยากเริ่มต้นใหม่แหละ เขายังมี passion กับคุณ เขายังหลงรักคุณอยู่เลย อืม แล้วเขาก็เฝ้ามองว่า เหมือนเขาเฝ้ารอเวลาอะไรบางอย่างค่ะ ที่ เอ่อ เหมือน หรืออาจจะรอโอกาส รอเวลาที่จะเข้าหาคุณก็ได้เนาะ อืม แต่เหมือนคุณก็ เขามองว่าคุณ ไม่ยังไม่ค่อยเปิดใจกับเขาค่ะ แล้วก็ดูมีกำแพงกับเขา เดี๋ยวมาดูว่า แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมีอะไรอยากจะแนะนำคนที่เลือกกองไพ่นี้ไหมนะคะ Within the next few months อืม ในอีกไม่กี่เดือนนี้ Look at for the sign เขาอาจจะติดต่อหาคุณในอีกไม่กี่เดือนนี้นะคะ In the near future <laughs> โอเค อืมเขาน่าจะส่งซิกส่งไซน์อะไรบางอย่าง อาจจะหรืออาจจะติดต่อเพื่อนคุณมาแล้วก็ได้นะอืม ลองลองดูนะคะ แต่เหมือนเขาจะส่งสัญญาณอะไรเพื่อมาหยั่งเชิงคุณแน่นอนในอีกไม่กี่เดือนนี้นะคะ ในเวลาอันใกล้นี้แหละ อาจจะ หนึ่งถึงสอง เดือนหรือภายใน สาม เดือนนี้นะคะ ที่เขาจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างกลับมาหาคุณนะคะ เพื่อแบบอาจจะขอคืนดี อาจจะเริ่มต้นใหม่หรือปรับความเข้าใจอะไรก็แล้วแต่นะคะอืมก็สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่เอ่อเลือกกองไพ่นี้นะคะ ก็น่าจะมีเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่นี้นะคะ The Good Karma Tarot นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครกันนะที่เฝ้ามองคุณอยู่นะคะอาจจะเฝ้ามองจากที่ไหนที่หนึ่งจากของโลกใบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือจะอาจ อาจจะอยู่ ใกล้แค่เอื้อมก็ได้ มาดูกัน Seven of Cups คนที่คุณฝันถึงเหรอ <laughs> Four of Swords Ten of Wands Ace of Swords Two of Swords อืม คนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยเหรอ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนักเนาะ อืม คนที่คุณพยายามเยียวยาพยายามจะลืมเขา แต่ก็ยังทำไม่ได้ ก็คนคนนั้นแหละค่ะที่ <laughs> หน้าไพ่ชัดเจนนะคะ ที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่เหมือน อืม ถ้าคุณ ถ้าคุณมีคนในใจนะคะ แล้วก็ยังตัดคนคนนั้นไม่ได้ คนที่คุณรู้สึกว่ามันมันคือใช่อ่ะ มันมันคือแบบสิ่ง คนที่คุณต้องการ คนที่คุณฝัน หรืออาจจะเป็นชายในฝัน หญิงในฝันอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนคุณพยายามเยียวยาตัวเองจากคนคนนี้นะ อืม คุณเหมือนกับ เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้ว แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันหนัก เอ่อ อยากจะออกจาก อยากจะออกเนี่ย อยากจะปลดปล่อยตัวเองออกจาก เอ่อ สิ่งที่มัน มันขังคุณเอาไว้ ก็คือแบบความรู้สึกที่ ที่มันกักขังคุณเอาไว้กับคนคนนี้ค่ะ อืม คือเหมือนคุณอยากจะปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้นะคะ เนี่ย Two of Swords มา คุณใช้ความพยายามมากๆ คุณพยายามเยียวยาตัวเอง พยายาม เอ่อ ดูแลตัวเองนะคะ แต่ก็ มันก็ยัง คนคนนี้ก็ยังติดอยู่ในใจคุณอยู่ อยู่ดีอะค่ะ คือมัน มันเต็มไปด้วยความหนักความเหนื่อยก็จริงนะคะ ความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็มีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แล้วคุณก็มักจะ เอ่อ เผลอไปนึกถึงสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆที่มีกับคนคนนี้อยู่ตลอดเวลา อืม ก็เขาคนนั้นแหละค่ะ เขาก็เฝ้ามองคุณอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ขยายกันดีกว่าว่า เขาเฝ้ามองคุณทำไม พลังงานแรงจัง Death อืม คนที่เคย เคยอยู่ในความสัมพันธ์กัน อาจจะเป็นคนคุย เอ่อ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ แต่ว่าจบกันไปแล้วนะคะ เขาเฝ้ามองคุณทำไม The Star The Magician The Chariot Temperance <coughs> ก็จบกันไปแล้วเนาะ แต่เขาก็มองว่า อืม มันก็ยังมีโอกาสเริ่มต้นได้นะ อืม เขามีความหวังนะคะ ที่เขามองคุณอยู่ก็คือ คุณคือ ดวงดาวของเขาอะค่ะ คุณคือแสงสว่างในใจเขา คุณคือคนที่เขาอยากได้ คุณคือ คือเขาอยากมาหาคุณอะ เออ ที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่เพราะเขาคิดถึงคุณนั่นแหละ เขาเฝ้าภาวนาเนาะว่ามันจะสามารถสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ได้ขึ้นใหม่ อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะปรับความเข้าใจกับคุณ อยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ อืม มี energy ของ ความ เขาเรียกว่าความเป็นธาตุไฟนะคะ ธาตุลม ธาตุลมเยอะมากนะคะ ก็ มันเหมือนที่เขามองคุณเพราะเขาเขาเองก็ยังตัดคุณไม่ขาดอะค่ะ เดท เดทมาเนี่ยคือเหมือนจะขาด เหมือนมันจะจบ แต่เขาเองก็ยังรู้สึกอะเหมือนครึ่งนึง ความจริงอะคือคุณและเขาจบไปแล้ว แต่ในใจเขามันยังไม่จบอะมันเหมือนแบบ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมันเหมือนเพิ่งเพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่วันเอง ถึงแม้คุณจะไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วก็ก็แล้วแต่นะคะ แต่เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอ เขามีความหวัง เขาเฝ้าภาวนาค่ะว่า คุณและเขาจะสามารถมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ได้เจอเจอกัน ได้มีโอกาสปรับความเข้าใจ ได้พูดคุยกัน ได้ ได้เหมือนได้ ได้สานความสัมพันธ์หรือได้ลองได้ลอง เขาเรียกว่าลองคบกันอีกครั้ง ลองคุยกันอีกครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วคนคนนี้นะคะ เขาจะ action อะไรไหมนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ใน Public Eye หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นดาวเด่นในวงสังคมคุณก็ได้นะคะ เพราะเขามองคุณเป็น The Star เลย เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ อาจจะเป็นคนที่เอ่อเป็นนัก create หรือเป็นนัก คือมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆ หรือเขาเองอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางก็ได้นะคะ ก็มีหลาย energy ในนี้ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่สามารถ balance ชีวิต balance พลังงานตัวเองได้ดีอะค่ะ เขาไม่ได้อยากจบนะคะ นี่คือ คือสิ่งที่เขาแบบ คิด คือเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะคืนดีอะแหละ อยากจะปรับ อยากจะปรับอะไรใหม่ๆ อยากจะจูนกันใหม่ อืม restart อะไรประมาณเนี้ย อ๋อ อันนี้คืออะไร อ๋อ จะถามว่า <laughs> เขาจะ action อะไร กับคุณไหมนะคะ เขาจะ action อะไรไหม Past life relationship อืม เนี่ย ก็ถือว่ายังคิดถึงกันอยู่เนาะ ยังน่าจะฝันถึงกันด้วยแหละ Let your friend help you อาจจะให้เพื่อนช่วย นี่ออกมาทุกกองเลยนะ Let your friend เนี่ย Attraction อืม คุณมีแรงดึงดูดกับเขามหาศาลมากนะคะ ถึงแม้เขาจะเงียบไป เขาไม่ได้ติดต่อคุณมาเลย แต่ว่า เนี่ย มันเหมือน สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้ คุณดู คุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณดูเป็นคนที่แบบน่าเข้าใกล้ คืออยู่ด้วยแล้วน่าจะมีความสุขอ่ะ อาจจะเป็นคนที่มีกลิ่นตัวหอมก็ได้นะคะ <laughs> สิ่งที่เขาอยากทำกับคุณคืออยากมาใกล้ชิดคุณนั่นแหละ อืม แล้วอาจจะติดต่อเพื่อนคุณมาเพื่อให้ เพื่อนคุณเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้อะไรประมาณนี้นะคะ Bottom เป็น Children น่าจะเป็นคนที่อายุเด็กกว่าคุณนะคะ อืม หรือมีความเป็นเด็กในตัวสูง ถึงแม้จะอายุเยอะก็แล้วแต่ แต่คุณและเขาอาจจะมีแกลบเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ คือคุณอาจจะอายุเยอะกว่าเขามากๆ หรือเขาอาจจะอายุ อายุเยอะกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้มาดูคำแนะนำกันค่ะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมีอะไรอยากจะแนะนำคุณนะคะ Don't stop อืม ถ้าคิดอยู่ในใจว่าคนคนนั้นเป็นใครก็คนนั้นแหละค่ะ Reconsider อืม อยากให้ลอง อืม เหมือนไพ่บอกว่าถ้าคนคนนี้กลับเข้ามา action นะ ก็ลองให้โอกาสดูก็ได้นะ อย่าเพิ่งรีบตัดเขาไปจากชีวิต เอ่อ the situation will improve อืม มันจะมีการพัฒนาในความสัมพันธ์นี้ขึ้นแน่นอนนะคะ เป็นการพัฒนาที่ไปในทิศทางที่ดี อย่างที่บอกค่ะว่าสิ่งที่เขาจะ action คือเขาอาจจะติดต่อเพื่อนคุณมาเพื่อให้คุณ เอ่อ เพื่อนคุณช่วยนะคะ ช่วยแบบ เป็นพ่อสื่อแม่ชักช่วยเยียวยาแผลใจระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณมีแรงดึงดูดกับเขามหาศาลมากนะคะ แล้วก็ past life relationship มาเนี่ย เขาคิดว่าคุณเป็นคู่เขาแหละ อืม ก็ น่าจะมีเท่านี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ